อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับอ่าวันนี้ผมก็ไม่ได้จะมาสอนลง mod แต่อย่างใดนะผมแต่วันนี้ผมก็ จะมาสอนดึงไฟล์ จี ที เอ สาม จุด ไอ เอ็ม จี กับไฟล์ ที เอ็กซ์ ดี ทู นะครับผมก็อ่าบางคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าเออผมจะทำคลิปทำไม ผมจะทำคลิปทำไมในเมื่อผมก็เคย ทำที่สอนดึงไฟล์ จี ที เอ สาม ไปแล้วนี่เออก็ใช่ครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะผมแต่คลิปนี้ก็แต่คลิปนั้นก็มีความผิดพลาดนะครับก็คือว่าผม สอนลงไฟล์ไม่ครบนะครับเออสอนลงไฟล์ไม่ครบมันอาจจะทำให้ mod บาง mod นั้นใช้ไม่ได้นะครับอ่าแต่เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายนะครับว่า อ่าผมสอนดึงไฟล์ ตรงไหนไม่ครบนะครับโอเค อ่าแต่วันนี้นะผมก็เพื่อความเสมอภาคอ่าผมจะ อ่าวิธีนี้ก็ใช้ได้ทั้ง หนึ่งจุดแปด ตัวเต็มและ สองจุดศูนย์ ตัวเต็มนะครับสำหรับ จี ที เอ เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด ตัวเต็มและ สองจุดศูนย์ ตัวเต็มนะ ส่วน จี ที เอ เวอร์ชัน Lite นี่ก็คือว่าเราไม่ต้องไปดึงอะไรมาครับเพราะว่ามันแถมมากับ ไฟล์ข้อมูล Data ของมันเลยอ่าถ้าใครเล่น จี ที เอ Lite อันนี้ก็น่าจะรู้นะครับอ่าข้อมูลมันอยู่ในไฟล์ Data นะ โอเคนะผมเพื่อความเสมอภาคนะ ก็ อ่าให้ท่านผู้ชมเตรียมแอปแตกไฟล์ไว้ก่อนนะครับแอปแตกไฟล์นี้ใครจะใช้เป็นแอปไหนก็ได้นะครับตามสบายส่วนตัวผมก็ จะใช้เป็นแอปอ่า ZArchiver นะผมถ้าเกิดใครกลัวงงก็ใช้อันนี้ตามผมนะแอปนี้ก็มีดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมนะครับ อ่าโอเคนะครับอ่าจากนั้นให้เราเข้าไปที่แอปแตกไฟล์นะครับ อ่าจากนั้นให้เราเข้าไปที่แฟ้ม Android อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Data อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม com.rockstargame gta sa นะครับ อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มไฟล์อ่าก็ให้สังเกตดูนะครับว่า อ่าสังเกตที่เครื่องคุณดูนะครับว่า อ่าเครื่องคุณนี่มีแฟ้ม texdb หรือเปล่านะครับผมอ่าเพราะ ผมจะต้องทำการลบไปก่อนนะครับจะได้ไม่งงกันนะเออ เออก็ไปสังเกตที่ อ่ามือถือของคุณครับว่ามีแฟ้ม texdb หรือเปล่าข้างในแฟ้มก็จะเป็นพวกไฟล์ จี ที เอ สาม นะครับอ่า ก็เพื่อความเสมอภาคนะครับก็คือ อ่าก็ โอเคนะข้างในมีแฟ้ม จี ที เอ สามนะก็ให้เรากดย้อนกลับมาอ่า จากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดลบที่แฟ้ม texdb นะครับผม อ่าวิธีลบก็คือกดค้างที่แฟ้ม texdb อ่ามันก็จะขึ้นคำสั่งแบบนี้จากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่ง delete นะครับอ่ารูปถังขยะนะครับอ่าถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ดูที่ลูกศรสีแดงได้นะ อ่าก็กดลบไปนะครับอ่าแล้วเขาก็จะถามเราว่า เอ่อต้องการลบไหมโอเคแล้วก็ตอบ yes ไป อ่าโอเคนะครับ อ่าถ้าเกิดใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เราจะมาสอนดึงไฟล์ไปพร้อมๆกันนะเออ ที่ผมเข้ามาลบไฟล์เนี่ยเออจะได้จะได้แบบเหมือนเหมือนทุกคนนะจะได้เหมือนบางคนนะว่าบางคนเออผมก็ไม่มีแฟ้ม G T E X D B อะไรอย่างนี้นะเออ โอเคนะผมจากนั้นก็ให้เรากด แฟอ่ากดปุ่มย้อนกลับโทรศัพท์ของเรานะครับอ่ากดไปอีกอ่ากดเข้าไปที่แอปแตกไฟล์ใหม่นะ อ่าจากนั้นก็เข้าที่แฟ้ม Android นะครับอ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม โอ บี บี อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม com rockstar game gta sa นะครับ อ่าอันนี้ก็จะจะเป็นอ่าไฟล์ข้อมูลเกมนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับผมก็ให้เรากด ค้างที่แฟ้มแฟ้มแรกเลยนะครับผมแฟ้มที่มีขนาด หนึ่งจุดแปดสาม จิกนะครับ อ่าพอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งอ่า rename นะครับผม คำสั่งที่หกอ่ะเออ rename อ่ากดไปนะครับอ่ามันจะขึ้นแบบนี้นะครับผมจากนั้นนะครับผมอ่าให้ใส่ตามผมนะครับ ให้ใส่ว่า จุด zip นะครับอ่าอย่างนี้นะครับจุด zip จากนั้นก็กดปุ่มโอเคได้เลย อ่าต่อไปนะผมก็ให้เรากดค้างที่แฟ้มที่สองนะไม่ใช่สิกดค้างที่ไฟล์ไฟล์ที่สองนะครับผมไฟล์ที่มีขนาด ห้าร้อยเก้าสิบหก เมกนะ อ่าพอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นแบบนี้ จากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่ง อ่า rename นะครับผมคำสั่งที่หกอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเราก็จะมาเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ อ่าให้เราใส่เป็นท้ายท้าย โอ บี บี นะครับว่าอ่าจุด zip อย่างนี้นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มโอเคได้เลย อ่าโอเคนะผมจากนั้นนะ อ่าให้เรากดกดจิ้มไปที่แฟ้มแรกนะครับอ่าแฟ้มที่มีขนาด หนึ่งจุด แปดสาม จิกนะครับอ่าพอจิ้มเสร็จมันจะขึ้นไปนี้ขึ้นไปขึ้นหน้าแบบนี้นะผมจากนั้นก็ให้เรากด กดไปที่อ่าคำสั่งที่สองนะครับ view นะครับอ่า view แปลว่าดูนะเออ อ่าพอกดเสร็จมันก็จะเข้าไปหน้าแบบนี้นะผมจากนั้นก็ ให้เรากดค้างที่แฟ้ม T E X D B นะครับ อ่าพอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ copy อ่าพอเลือกเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้เลย จากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับ ปุ่มวางก็จะอยู่ ขวามือด้านล่างนะครับ ปุ่มสีเขียว อ่าก็ไปช้าๆนะครับผมก็จะสอนแบบละเอียดนะ จะได้ไม่งงแบบแบบละเอียดเข้าใจง่ายๆอ่า รอสักครู่นะครับ อ่าโอเคก็จะมาอธิบายก่อนนะครับว่าอ่า โอเคแล้วก็ Copy เสร็จแล้วนะเออเรา Copy แฟ้ม T E X D B ออกมาแล้วก็เข้าเข้าไปที่แฟ้มเข้าเข้าไปดูที่แฟ้มนะครับอ่าก็จะเป็นพวกแฟ้ม จี ที เอ สาม นะ อ่าโอเคนะครับเผื่อให้สงสัยว่าเออเรา Copy อะไรออกมา โอเคนะครับ จากนั้นไม่มีอะไรก็ กดกดย้อนกลับมานะครับอ่าจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปที่ ไฟล์เกมที่สองนะครับที่มีขนาดห้ากดจิ้มไปที่ไฟล์เกมที่สองครับที่มีขนาด ห้าร้อยเก้าสิบหก เก้าสิบหกจุดสามสี่ เมกนะ อ่ะพอจิ้มเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้ จากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งแรกนะครับ view อ่า อ่าแล้วมันก็จะเข้ามาหน้าแบบนี้ จากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้ม texdb นะครับ อ่ามันก็จะมีพวก อ่าแฟ้ม player ng อะไรเนี่ยเกี่ยวกับ mod ต่างๆนะครับ เออแต่ผมจะยังไม่สอนแบบลากไปทั้งหมดนะครับ มันก็จะเปลืองพื้นที่เกินไปนะ ลากเฉพาะ mod ที่ผมจะสอนลงก่อนนะครับ โอเค อ่าขั้นตอนต่อไปนะผมก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม จี ที เอ สาม จุด img นะครับ อ่า แฟ้ม จี ที เอ สาม จุด img นะ อ่า ก็ดูที่ลูกศรสีแดงชี้ได้นะครับ อยากรู้ว่าไฟล์อยู่ตรงไหนก็ อ่า พอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ จากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ copy อืม อ่า พอกดเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ อ่า จากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้ม texdb เลยนะครับ อ่า จากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับ ปุ่มวางก็จะอยู่ขวามือด้านล่างนะครับ ปุ่มสีเขียว อ่า เราก็รอสักครู่นะครับ อ่า ก็จะเป็นการสอนลงครั้งที่สามแล้วนะครับ เพราะว่าไฟล์ไม่ครบนะ <laughs> ก็โอเคนะ ผมก็ย้ายเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ให้เรากดปุ่มย้อนกลับของโทรศัพท์ของเรานะ อ่า พอกดปุ่มย้อนกลับเสร็จก็ให้เราเข้าไปที่ไฟล์เกมครับผม ที่เป็นไฟล์ขนาด ห้าร้อยเก้าสิบหกจุดสามสี่ เมกนะ กดจิ้มไปครับ อ่า พอจิ้มเสร็จก็จะขึ้นมาได้แบบนี้ จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งแรกนะครับ view อืม แปลว่าดูเนี่ย ดูข้างใน อ่า ก็จะเข้ามาหน้าแบบนี้ต่อนะครับ จากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้ม texdb นะ อ่า โอเค พอมันมาถึงหน้าแบบนี้เสร็จก็ อ่า ให้เรากดค้างที่แฟ้ม T txd นะครับผม แฟ้ม txd นะครับ ก็อธิบายนะครับ ก็คือแฟ้มนี้นะครับ อ่า ที่ผมลืมสอนดึงตั้งแต่คลิปที่แล้ว เออ แฟ้มนี้แหละ เออ แฟ้มนี้แหละครับ <laughs> มันเลยทำให้ผมไปสอนลง mod บาง mod ไม่ได้ครับ เออ มันต้องใช้แฟ้มนี้ด้วยนะ เออ อ่า ก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม txd นะครับ อ่า อ่า พอกดค้างเสร็จก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้ จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ copy อ่า มันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้ จากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้ม texdb อ่า จากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับ ปุ่มวางก็จะอยู่ปุ่มสีเขียวด้านล่างนะ ปุ่มสีเขียวด้านล่างขวามือด้านล่างนะครับผม อ่า แล้วก็รอสักครู่นั่น โอเคนะครับผม อ่า จากนั้นนะผมก็ให้เรากด กดปุ่มย้อนกลับเลยนะครับ อ่า ขั้นตอนต่อไปนะผมก็ให้เรากด <coughs> จิ้มไปที่ไฟล์ข้อมูลเกมที่มีขนาด หนึ่งจุดแปดสาม จิกนะครับ อ่า พอจิ้มเสร็จ อ่า ก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ อ้าว ไม่จิ้มสิ ขออภัยนะครับ อ่า ให้เรากด ให้ ไม่ใช่ให้ ให้เรากดจิ้มนะ ให้เรากดค้างที่ไฟล์ข้อมูลเกมที่มีขนาด หนึ่งจุดแปดสาม จิกนะครับ อ่า พอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้ จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่ง อ่า คำสั่งที่หกนะครับ rename อ่า ก็จะทำการเปลี่ยน อ่าเปลี่ยนนามสกุล zip ให้เหมือนเดิมครับ ให้เหลือแต่ โอ บี บี อ่ะให้ลบให้ให้เราลบอ่าจุด zip ออกนะครับอ่าลบแค่จุด zip ออกนะอ่าจากอย่างนั้นก็กดปุ่มโอเค อ่าจากนั้นผมก็ให้เรากดค้างที่ ไฟล์เกมที่สองนะครับที่มีขนาด ห้าร้อยเก้าสิบหก สามจุดสามสี่ เมกนะ อ่าพอกดค้างเสร็จก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่ง ที่หกนะครับ rename อ่ะ อ่า rename มาหรือเปลี่ยนชื่อโอเคจากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับให้เราลบจุด zip ออกนะครับลบแค่จุด zip นะ อ่าลบอ่าจากนั้นก็กดปุ่มโอเคได้เลยนะครับอ่าตรงนี้ก็สำคัญนะถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่อ่ามาลบไฟล์ <coughs> ไฟล์ zip ออกเนี่ยเออไฟล์จุด zip ออกก็ จะทำให้เราเข้าเกมไม่ได้นะครับโอเค พอเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยอ่าก็จะมาอธิบายกันนะครับอ่าจากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้ม texdb เลยนะครับ อ่าพอเข้ามาที่แฟ้มนี้อ่าทุกคนก็สังเกตนะครับอ่าก็จะมีแฟ้ม txd นะครับเออก็คือแฟ้มนี้นะครับที่ผมสอนลงไม่ครบเมื่อคลิปที่แล้วนะเออ เออมันเลยทำทำให้ผมอ่าลง mod บาง mod ไม่ได้นะเออ <laughs> ก็คือแฟ้มนี้แหละครับแฟ้ม txd อ่าข้างในก็จะเป็นพวกไฟล์ข้อมูลนะไม่มีอะไรกดขึ้นมา อ่าโอเคนะครับจากนั้นก็กดย้อนกลับมาอีกอ่าจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม texdb นะครับผม อ่าก็จะทำการย้ายนะ ย้ายไปเข้าไปในพวกไฟล์ Data แหละเออโอเคนะครับพอกดค้างเสร็จมันจะขึ้นไปหน้าแบบนี้จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่ง ที่ห้านะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง อ่า โอเคนะพอเลือกเสร็จนะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปที่แฟ้มด้านบนสุดนะครับ อ่าที่มันมีจุดสองจุดนะครับอ่าแฟ้มด้านบนสุดนะครับที่มีจุดสองจุดมันก็คือแฟ้มย้อนกลับนะ อ่ากดไปนะครับ อ่าก็อย่างนั้นก็กดไปอีกครั้งหนึ่ง อ่าโอเคนะครับพอพอกดมาถึงหน้านี้ให้เราเข้าไปที่แฟ้ม Data อ่าอย่างนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม com rockstar game gta sa อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มไฟล์อ่าจากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับปุ่มวางก็จะอยู่ ขวามือด้านล่างนะครับปุ่มสีเขียว อ่าโอเคนะครับเราก็จะย้ายกลับมาไว้ที่ประจำของเขานั่นแหละ อ่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแก้ไขนะครับ <laughs> คลิปไขแก้ไขจากคลิปที่แล้วนะเออผมลงไม่ครบนะก็ขออภัยด้วย อ่าก็โอเคนะครับผม อ่าก็ย้ายเสร็จสิ้นแล้วนะอ่าผมขอเข้าเช็คไฟล์ด้วย อ่าก็มาปกตินะครับ อ่าก็เสร็จสิ้นแล้วนะผมสำหรับการ อ่าดึงไฟล์ จี ที เอ สาม จุด ไอ เอ็ม จี กับไฟล์ txd ทู นะครับผมอ่าบางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะ ใครยังไม่รู้ก็ ก็ดูคลิปนี้นะครับผมก็ให้กระจ่างไปนะ อืมก็จะเป็นก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นคลิป ดึงไฟล์ จี ที เอ อยู่ใน เอ็ม จี กับไฟล์ txd ทู นะครับ ก็ขออภัยเรื่องเสียงนะครับผมบางทีก็ อาการหวัดก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่นะ อ่าก็โอเคนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like กด Like เพื่อเป็นกำลังใจผมได้ตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งด้วยนะผมเพื่อ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ เออ ถ้าเกิดมีเพื่อนๆเล่นเกมนี้อยู่ก็อย่าลืมไปแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม หรือแชร์ไปที่หน้าเฟซตัวเองก็ได้นะครับผมอ่า ก็ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ เอาไว้เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ สวัสดีครับ